อุ้ยเพิ่งเลิกเรียนกี่โมงก็ดูให้หน่อย
หก
กี่โมงก็ได้ตัวแล้ว
ยี่สิบครับ
ดูดิ
หกยี่สิบ
หกยี่สิบตอนนี้เราเลิกเอ่อเลิกเรียนตอนหกโมงยี่สิบก็คือหกโมงเย็นยี่สิบนะคะก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เราเรียน
ปวดท้องเลยเหี้ยหิวข้าว
เออใช่ไหมอี
หิวข้าวไหม
อี part continue อี
อิ่ม
part con อะกูไม่ได้ละเอียดนะ
ก็หิวนะ
หิวข้าวอ่ะหิวข้าวไหม
อ่ะโอเค หิวมากเลย
หิว มันจะถ่ายอะไร
ปวดท้องแล้วเนี่ยท้องร้องตั้งแต่ตรงนั้นเนาะเออ
หิวมากเลยไม่ไหวแล้วจะกลับบ้านนะ หยอกเล่นจริงๆอยากเรียนต่อนะแต่ว่า
โอ้ยเรียนไป
เวลามีจำกัดแต่ว่าเพื่อนเขาคงแบบไม่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย นะฮะ เออก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเราจะต้องแยกทางกับเพื่อนบ๊ายบาย งั้นก็เดี๋ยววันนี้ขอตัว กลับไปก่อนอุ้ยดีม เดี๋ยวเหอะ ฝากถึง ฮิโรอามากิด้วยนะคะว่า
ไม่ออกก็ฉับแล้ว
เราชอบเอ้ย เสียดายงั้นก็บ๊ายบายนะเพื่อนๆโชคดีเราจะอัดวิดีโอนี้หนึ่งนาทีบ๊ายบาย